ดอกงามงาม ให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยอันนี้มันดอกน้อยอยู่นี่ ดอกมันยังน้อย หกปานหยัง ปลานี่แหละว่าสิมา ถ่ายปลาหกหกให้เบิ่ง ธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังดอกมดก็ยาวยาวอยู่ น้ำนี่ก็มีไผ่นำ ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงหวานไผ่เลี้ยงอันนั้น เพิ่นเอิ้นเนาะลางคนก็ว่าไผ่สะดิ่งว่าซั่นเอิ้น หมด นั่นก็เป็นไร่นา ยามนั้นน้ำท่วมหมดละล่อนี่ ต้นน้อยก็มีดอกน้อย ดอกน้อยดอกนั่นไป ไปแล้วก็มาเก็บดูมาเก็บรถไปยัง คันเฮาบามือลงมาก็จังซั่นล่ะนะ บานตัว อากาศหนาวอากาศเย็นน้ำหมอกแห้งแห้งอันนี้ก็ต้นนี้ก็น้อยๆ ก็มีดอก ปลูกเป็นระยะระยะกันไป หญ้าหลายหลาย หญ้านี่ล่ะ ตัดบ่ไหวแล้วยายไหมปวดแขน อืม ดอกงาม ดอกใหญ่บ่ทันกันดอกใหญ่บ่เสมอกันดอกน้อยดอกใหญ่ไป บานแล้ว บานหมดแล้วโอ้ยเพียก็ลงพุ่นน่ะเห็นบ่ ลงก็สร้างมันเฮาบ่กินเพียเนาะ เฮาก็กินดอกแค่พี่แม่ บานหมดแล้วก็ยังมีอยู่ยังยังอยู่ เบิ่งให้ต้องเบิ่งให้ดี ของเจ้าของ ดี ตาหน่อย ลองลอง